Lek Massage มีโรงเรียนเป็นของตัวเองท่าทางการ train เรามีอาจารย์ที่มีอายุการทำงานมากกว่า 20 ปีค่ะ
ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะกลับพบกับนกแล้วก็ Konvy Beauty Deal อีกแล้วเช่นเคยนะคะห่างหายกันไปหลายอาทิตย์เลยเป็นยังไงบ้างทุกคนคิดถึงกันบ้างไหม กลับมาครั้งนี้นะคะ มาแอบเอาใจสายนวดซะหน่อย วันนี้นะคะ นกจะพาทุกคนทัวร์ร้านนวดร้านดัง ถ้าใครเป็นสายนวดต้องรู้จักแน่นอนเพจดังทั้งหลาย ต่อคิวกันมารีวิวร้านนี้กันเยอะมาก เพราะว่าร้านสวยมาก มีหลายสาขาให้เลือกเยอะมาก ใกล้ไหนไปที่นั่นนะคะ แล้วที่สำคัญเลยบริการเขามีให้เลือกเยอะมาก มีทั้งนวดทำเล็บต่อขนตาสักแว็กครบมากๆจริงๆนะคะ ยังไม่พออีกยังไม่พอ ราคาเขานี่คือแบบว่าไม่แรงเลยทุกคน จะเป็นที่ไหนเดี๋ยวตามมาดูกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ Lek Massage สาขานานาค่ะ สาขานี้พรีเมียมมากเพราะว่ามีหลายชั้นให้เลือกมาก แต่ละบริการนะคะเขาก็จะแยกจัดสัดส่วนเป็นแต่ละชั้นไปเลยนะคะ เปิดเข้ามาโซนแรกชั้นแรกนะคะ ก็จะเจอกับโซนทำเล็บทุกคนเก้าอี้ก็คือดูสบายมากนะคะ เดี๋ยวนี้จะมาแอบทำเล็บกันด้วย เดี๋ยวมาดูข้างบนก่อนดีกว่า ขึ้นลิฟต์ไปชั้นบนเนี่ยแต่ละชั้นนะคะ จะมีห้องบริการประเภทไหนบ้างบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวดูกันค่ะ เปิดลิฟต์มาถึงโซนชั้น 2 นะคะ เราก็จะมาเจอกับโซนนี้เลยค่ะทุกคนเป็นโซนนวดเท้านะคะ มีเก้าอี้ให้เลือกเยอะมาก บรรยากาศร่มรื่นมากนะคะ ที่สำคัญค่ะ เขารับลูกค้าได้เยอะไม่ใช่แค่เท่าที่เห็นนะ โซนนวดเท้านะคะ มีชั้น 2 แล้วก็ชั้น 3 2 ชั้นไปเลยค่ะทุกคนจุๆแน่น ๆ ไปเลยนะคะ ขึ้นมาที่โซนชั้น 4 ชั้น 5 นะคะ เราก็จะมาพบกับโซนนวดไทยค่ะทุกคน บรรยากาศตกแต่งของเขาเนี่ยคือสวยมากประทับใจนกมาก ในนี้เนี่ยก็อบอวลด้วยกลิ่นอโรมาคือหอมน่านอนจริงๆ ชอบมากเลยนะคะ มาถึงโซนชั้น 6 นะคะ จะเป็นโซนนวดอโรมาค่ะ จะมีห้องน้ำแล้วก็จะมีห้องนวดส่วนตัวด้วยนะคะ ที่นี่นะคะถึงแม้ว่าจะสามารถรับลูกค้าได้ค่อนข้างเยอะทุกโซนนะคะ เขาก็จะจัดให้ดูมีความเป็นส่วนตัวนะคะ ก็ที่นี่ก็คือเหมาะมากเลยนะ ขึ้นมาถึงชั้นสุดท้ายชั้น 7 นั่นเองนะคะ ทุกคนมาถึงปุ๊บนะคะ ก็จะเจอโซนแรกเลยค่ะ เป็นโซนที่เกี่ยวกับ beauty ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสักคิ้วสักปากค่ะทุกคนต่อขนตาแล้วก็มีแว็กซ์ต่างๆ ที่นี่นี่คือครบครันมากเลยนะ เดินทะลุเข้ามาด้านในนะคะ ก็จะเป็นโซนของนวดห้องเดี่ยว ก็คือมีความเป็นส่วนตัวเพิ่มเข้าไปอีกนะคะ มีห้องเดี่ยวแบบเป็นเตียงเดี่ยวแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีโซนห้องนวดใหญ่นะคะเผื่อๆมากับคุณแฟนหรือมากับเพื่อนแล้วอยากนวดด้วยกันแวะมาห้องนี้ได้เลยนะคะ
Lek Massage ของเรามีทั้งหมด 15 สาขานะคะ เดินทางสะดวกใกล้ BTS อย่างเช่นที่เราอยู่ตอนนี้ก็คือเป็น BTS นานานะคะ สยามแล้วก็พร้อมพงษ์ค่ะ
ก็คือเดินทางสะดวกมากๆเลยทุกสาขาใช่ไหมคะแล้วอย่างหมอนวดมีการ
ใช่
train ยังไงบ้างเหรอคะ
Lek Massage มีโรงเรียนเป็นของตัวเองชื่อเล็กอะคาเดมี่ step การนวดท่าทางการ train เรามีอาจารย์ที่มีอายุการทำงานมากกว่า 20 ปีค่ะ
แบบนี้ก็คือมั่นใจได้เลยใช่ไหมคะว่าการนวดของ Lek Massage เนี่ยมีมาตรฐานแน่นอน
แน่นอนค่ะ
สำหรับใครนะคะที่เป็นสาวกชาวนวดหรือว่าชาว beauty นะคะก็อย่าลืมเลยค่ะมาแวะช็อปดีลของ Lek Massage ได้ที่ Konvy Beauty Deal แล้วนะคะเพราะเขาเปิดตัวอย่างเป็นทางการที่ Konvy Beauty Deal แล้วนะเพียงแค่หยิบมือถือขึ้นมาเปิดแอป Konvy หรือว่าเข้าไปในเว็บไซต์ Konvy Beauty Deal นะคะก็สามารถช็อปดีลของ Lek Massage ได้แล้วนะคะราคาดีๆแบบนี้ต้องรีบซื้อตุนนะเพราะว่า Konvy Beauty Deal นะคะเปิดโอกาสให้ทุกคนช็อปแล้วซื้อตุนไว้เก็บดีลไว้นานถึง6เดือนทุกคน6เดือนนานมากจริงๆต้องซื้อตุนนะคะเพราะว่าราคาแบบนี้หลังโควิดอาจจะไม่มีแล้วนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะไว้คลิปหน้ายังไงนกจะพาทัวร์ร้านไหนอย่าลืมติดตามนะคะวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ